ดีค่ะเพื่อนๆ นี่วันนี้จะพา มาดูความสวยงามของดอกไม้ นี่คือดอกอะไรเอ่ย บานชื่น จะมี หลายสี นี่ตรงตรงนี้เขาจะเริ่มโรยแล้ว ถ้าเริ่มโรยแล้วดอกจะจะไม่สวย นี่แต่ตรงนี้ก็ยังมี สีสันสวยงาม ให้เพื่อนๆได้ดู นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสี สีแดง สีแดง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง นี่ค่ะ นี่คือดอกบานชื่น นี่ แล้วจะพามาดูดอก เข็มเหลือง นี่ ค่ะ นี่ ชมความงามของดอกไม้ จะเป็นดอกเข็มสีเหลืองเหลืองเป็นพุ่ม นี่ สัญลักษณ์ ในวันไหว้ครู ที่จะต้องใช้ดอกเข็มแทนคำว่า ฉลาดหลักแหลม นี่ จะเป็นพุ่มสวยมาก และตรงนี้ก็จะเป็นดอก ดอกบานไม่รู้โรย นี่ค่ะ นี่ ที่จริงดอกบานไม่รู้โรยนี่ก็จะมีหลายสีมาก แต่ตรงนี้จะเป็นสีบานเย็น นี่ เขาจะเป็นดอกที่สวยนานสวยทน จนแทนคำว่า บานไม่รู้โรย นี่ถ้ากับ เปรียบเทียบกับ ผู้หญิง ถ้าเป็นดอกไม้สวยนานๆสวยแบบไม่ส่าง นี่แม้จะอายุ ย่างเข้าหลายปี เขาใช้คำบอกว่า บานไม่รู้โรยหรือว่าสวยไม่ส่าง นี่ค่ะ นี่ นี่แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นดอก กระดังงา เสน่ห์ของเขา จะอยู่ที่ความหอมค่ะ นี่จะหอมมากเลย นี่ ลักษณะของดอก สะบันงาหรือว่าดอกกระดังงา นี่ก็เปรียบเทียบกับ ผู้หญิง ที่เป็นม่าย จะมีกลิ่นหอม เนี่ยค่ะกลิ่นหอมของดอก กระดังงาจะเปรียบเทียบได้กับ ผู้หญิงสาวที่เป็นแม่ม่าย นี่ หอมเหมือนดอกกระดังงา กลิ่นเขาหอมมาก เนี่ยค่ะ จะพาไปดูดอก ตรงนี้ดอกอะไรเอ่ยสีชมพู ที่สวยมาก ไม่รู้จักชื่อว่าเป็นดอกอะไรแต่สีเขาหวานมาก เป็นสีชมพูดอกเล็กๆตรงนี้ เห็นดอกสวยข้างทางไม่รู้บ้านใคร แอบมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่สวยไหมคะ สวยมากสวยใกล้ๆหน่อย อืม เนี่ยค่ะ นี่คือ เขาจะออกมาบานเป็นพุ่ม สวยมาก นี่ ซูม ออกริมรั้วบ้านใครก็ไม่รู้ เห็นว่ามันสวยงาม น่ารักมาก ก็เลยแอบมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดอก ชวนชม สีบานเย็นเนี่ยค่ะใครที่ชื่นชอบดอกไม้ จะไม่ผิดหวังเลยนะคะนี่แหละ นี่ค่ะซูมใกล้ๆเลยสวยมาก จะมีเสียงน้องหมาเห่าด้วย นี่ ซูมใกล้ๆเลย สวยมาก นี่ค่ะนี่คือดอกชวนชม สีบานเย็น ดูแล้ว สดใส อืม อาจจะไม่ได้เต็มๆเลยค่ะ นี่คือดอกบานไม่รู้โรย ออกเป็นพุ่มสวยมาก ตรงนี้จะเป็นดอกหงอนไก่ ค่ะนี่คือดอกหงอนไก่ และที่สวยมากๆจะเป็นดอก คุณนายตื่นสาย ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆนี่ค่ะมีหลายสีสีสวยมากสีน่ารักมากเลย นี่ จะสวยประมาณนี้เลย ค่ะ นี่เขาจะ บานตอนสายๆแต่วันนี้บรรยากาศ มืดเย็นๆ เขาก็เลยยังบานอยู่ มีหลายสีค่ะ สีขาว ชมพู สีเหลือง สีบานเย็น สวยมาก นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ซูมดูใกล้ๆค่ะ นี่สวยมากเลย โอเค สวยมากเลย นี่นี่คือเป็นเสน่ห์ของดอกไม้ นี่ค่ะ นี่ สวยไหมคะ นี่ชมดอกไม้ หลากหลายชนิด นี่สวยไหมคะ ซูมใกล้ๆเลย นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ปลูกเป็นแปลงก็จะยิ่งสวย นี่ นี่ก็คือดอกบานไม่รู้โรยยาม นี่สวยมากเลย ค่ำ ในบรรยากาศประมาณนี้เลย ใครชื่นชอบบรรยากาศ แบบธรรมชาติ ในยาม ค่ำก็จะได้เห็นบรรยากาศประมาณนี้เลย นะคะ กับบรรยากาศยามตะวันโพเพ แสงสีแดง นี่ บรรยากาศประมาณนี้เลย ให้ดูท้องฟ้า กับแสงสีทอง นี่ ประมาณนี้เลย พร้อมๆกับพา บรรดาลูกๆมีหางมาเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้วันนี้ออกมา ข้ามหน่อยค่ะ มาลูกมาแล้วแล้วมาทางนี้หน่อย ปลาลูกมาแล้วปลาปลาหน้าเดิน วันนี้ออกมาอยู่ กี่ตัวเอ่ย สามตัว นี่ก็เหมือนเดิมหน้าเดิมมามาพี่แดกมาหน่อยลูกมา ไหน พี่แดกไหนคะเนี่ยค่ะ ก็เหมือนเดิมนี่ ตัวนี้ค่ะชื่อพี่แดก กลับมากันน้อยหนาตัวสีขาวๆตัวล้วน แล้วตัวนี้จะเป็นพี่สาวเขานี่ สองสีพี่น้อง ชื่อน้อยหนาค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ชื่อกล้วยหอมปลาลูกปะ นี่วันนี้ออกบ้าน ออก กำลัง ก็จะออกมาประมาณค่ำหน่อย ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ในตะวันยามโพเพ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ นี่ดูท้องฟ้า นี่ ดูท้องฟ้ายามนี้เลย จะเห็นว่า พระอาทิตย์ เริ่มที่จะ ตกลงไปนะ พระอาทิตย์เริ่มจะตกในบรรยากาศที่ ทำให้เราเห็นแสงสีทอง นี่เขาไม่เรียกว่าแสงสีทองแล้วจะเป็นแสงสี ส้มๆประมาณนี้ นี่ บรรยากาศ ค่ำๆ